สวยทำไมไม่ค่อยสวยก็ไปกระจกเห็นสวยส่องแล้วไม่
มีตลกเฉลยก่อนว่าวันนี้หน้าคุณมีอะไรแปลกไป
สิ
ขนตาค่ะ คือสมัยนี้นะคะขนตาเป็นสิ่งที่ทุกคนฮิตกันมากเลยนะคะ แล้วก็ฮะ
เสียงอะไร
นี่บางคนนะถ้าไม่ติดขนตาปลอมนะเขาไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าการใส่ขนตาปลอมทุกวันเนี่ยนะอาจทำให้เกิดการระคายเคืองต่อสายตาได้นะแล้วเวลาแกะขนตาต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวขนตาจริงจะหลุดออกมาด้วยค่อยๆ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามีวิธีมาบอกว่าเราจะบำรุงขนตายังไงให้เงางามแล้วก็แข็งแรงรวมถึงเทคนิคในการปัดขนตาให้หนาเด้งเหมือนใส่ขนตาปลอมเลยค่ะ
อยากรู้อยากรู้
วิธีบำรุงขนตานะคะง่ายมากๆเลยนะคะแค่ใช้ cotton bud แบบนี้จุ่มน้ำมันมะกอกนี่เรามีน้ำมันมะกอกมานะคะหรือว่าเป็นปิโตรเลียมเจลก็ได้ทาตั้งแต่โคนขนตานี่นะคะถึงปลายขนตาเบาๆทาเข้าไปอย่างนี้ระวังอย่าให้เข้าตานะค่อยๆทาวิธีนี้ไม่ได้ใช้กับขนตาอย่างเดียวใช้กับขนคิ้วก็ได้
อ๋อบำรุงใช่ไหม
ส่วนเทคนิคในการปัดขนตาให้หนาเด้งนะคะคือเราต้องปัดขนตาด้วยมาสคาร่าตามปกตินี่แหละค่ะนะคะเริ่มแรกอุ้ยเกลียดกระจกจังเลยค่ะ
พี่ลินหัวเราะอะไร
เดียนเนี่ยยังไม่ได้ปัดนะคะคุณผู้ชมค่ะขนตาอะไรก็ไม่ได้ใส่นะคะเราปัดมัสคาร่าตามปกติไปก่อนหนึ่งรอบค่ะจะสอนวิธีปัดมัสคาร่าค่ะ
อ๋อโอเค
ถือให้พี่เขามา
ไม่ต้องยุ่ง เริ่มแรกเลยนะคะ
จริงๆนะกระจกต้องจับเองถ้าให้คนอื่นจับแล้วมันไม่ได้โฟกัส
เคยปัดมัสคาร่าไปได้
ช่างปัดให้
อะไรนะ
นี่
เดี๋ยวป้าตั๊กว่ายุ่งเนอะ
เนี่ยป้าเอ๋ยุ่งกับป้าตั๊กป้าตั๊กจะปัดขนตานะนิลินดูนะนิลินดูนะจำไว้นะลูกนะเริ่มแรกปัดตามปกติก่อนนะคะหนึ่งรอบเริ่มแรกค่ะทำปากแบบนี้ก่อนนะคะ
ทำยังไงนะ ทำยังไงนะ
อย่าบอกนะว่าเวลาแกปัดขนตาแกไม่ทำปากแบบนี้
ทำดิ
ถ้าไม่ทำนะจะปัดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะอันดับแรกถ้าไม่ทำปากนะคะ
ปัดได้ไหม
ไม่ได้ไม่สามารถ
ปัดถ้าทำ
แต่ถ้าทำ
มีเสียงทำไม
เลยเขาทำอย่างนี้จริงๆเมื่อกี้ในห้องแต่งตัวเขาก็ทำอย่างนี้ตลอดคุณผู้ชมอ้าปากอย่างนี้บางทีฉันก็ตกใจว่าทำอะไร
ปัดหนึ่งรอบปัดหมายว่าปัด
หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมขาใช้ cotton bud ค่ะแตะแป้งฝุ่นนะคะแล้วก็แต้มให้ตัวขนตาเบาๆค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่คือแป้งอะไร
เดี๋ยวแป้งอะไรแป้งอะไร
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นแป้งเด็กอะแป้งเด็ก
อันนี้แป้งเด็กนะ
แป้งเด็ก
แป้งเด็ก
ไม่ใช่แป้งมันนะ แล้วจากนั้นเนี่ยนะคะเอา cotton bud ที่ไปจุ่มแป้งเด็กมันเนี่ยนะคะมาแต้มที่ให้ขนตาเนี่ยที่เราปัดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเบาๆค่ะ
ให้มันขาวเหรอคะ
ให้มันเขียวแล้วมั้งคุณแป้ง เนี่ย
ที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะแป้งเด็กเนี่ยหรือว่าแป้งฝุ่นนะมีคุณสมบัติในการช่วยยึดเกราะเป็นอย่างดีนะคะทำให้มัสคาร่าเนี่ยดูหนาขึ้นนะคะติดทนนาน
มองเห็นอะไรไหมคะ
เอ๊ะเอาตา จากนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเราก็ปัดขนตาซ้ำอีกทีค่ะขนตาคุณจะเด้งขึ้นมาอีก เอ๊ะทำไมตาฉันเด้ง
อีกข้างซีที่ยังไม่ได้ทา
ตาเด้งมานิลินเห็นไหมลูก
โอ้โหเด้งไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
เด้งไหมคะ
เห็นป่ะ
เด้งจริง
ใครที่กำลังมีปัญหา มัสคาร่ามันแห้งแล้วมันฝืดแต่ก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังใช้ได้อยู่ยังไม่ได้ต้องการที่จะซื้อใหม่วิธีการนะคะคุณผู้ชมขาเอาน้ำยาที่แช่คอนแทคเลนส์หรือน้ำตาเทียม สามารถที่จะหยดลงไป 2-3 หยดแล้วเราก็พยายามคือเขย่าให้มันเข้ากันสักนิดหนึ่งแล้วก็สามารถใช้งานต่อได้ที่แนะนำอันนี้เพราะว่าน้ำยาที่แช่คอนแทคเลนส์หรือน้ำตาเทียมก็คือสิ่งที่สามารถสัมผัสกับตาเราได้
เพราะตาบอบบางอยู่
ใช่ใช่นิลินเอากระจกให้นิลินนิลินจะสอนคุณผู้ชมทาปาก
ทาปาก
นิลิน
วิธีทาลิปมันนิลินลองทำสิลูก
ทาลิปมันทำไงคะ
ให้คุณผู้ชมได้ทำดู
ทาลิปมันทำยังไง
เปิดขึ้นนั่นไงทาใช่ลูก
ยังไม่เปิดฝาก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนี้ล่ะคะถ้าอันนี้เราลูกต้องใช้ไหมคะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวทำไมคะ
เดี๋ยวมันจะ
เลอะ
เลอะ
คิวเมียไม้เลื้อยบ้างกรีดตาพิชิตใจชาคริต
ที่ฉันจะได้มีตากับเขาแล้วเหรอคะวิธีคือแบบว่าต้องเขียนโครงปลายตาก่อน
อ๋อเขียนจากหางเหรอ
ใช่ ประมาณนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เขียนจากหัวตา
ทำ center มัน
ให้แบบว่ามันพอดีกับชั้นตาเราอะ
ให้ชิดขอบตา
จ้าเอาวุ้นเขียนตาลูก
โอ้เขาแม่นนะเขาแม่นนะ
เขาเซียนอยู่
วุ้นเซียนนะเนี่ย
เราเขียนไม่ได้นะ
แล้วเสร็จแล้วพอเป็นโครงอย่างนี้ใช่ไหมเราก็
ระบาย
สีดำเข้าไป
อ๋อในชีวิตของการเป็นพิธีกรอยู่ในวงการบันเทิง30 ปีนะหนูแบบแต่งหน้าเองไม่เป็น
จริงเหรอคะ
ใช่ ทารองพื้นได้แล้วก็ทาปากจบทำอย่างอื่นไม่ได้
เพราะปกติไม่แต่งอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะว่าชีวิตไม่ได้คุ้นกับการทำเองช่างทำให้ตลอดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเจอเราข้างนอกมีแต่ปากก็อย่าตกใจ
ไม่ยากนะวุ้นพูดถึงวิธีของวุ้นอะทำโครง
ไม่ยาก
แต่อาวุธนี่ง่ายจังเลยเดี๋ยวเอากลับไปฝึกบ้างอะถ้าอีกข้างหนึ่งหนูถนัดไหม
เดี๋ยวนะคะอันนี้คือเสร็จแล้วอันนี้ก็ยังไม่เสร็จ อีกข้างหนึ่งได้ค่ะพี่แบบเฉียงขึ้นไปปลายตาอย่างนี้นะคะ
นี่
แล้วก็มาเริ่มจากหัวตา
เขียนโครงไว้ก่อน
เขามีการเอานิ้วก้อยดึงหางตาหน่อยดึงด้วยนะ
แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้แบบ
อันนี้ของ
อายไลเนอร์แบบนี้เขียนลงไปอาจใช้เป็นครีมที่เป็นอายไลเนอร์ระบายลงไปมันก็จะเข้ม
เป็นเจลเนาะ
เป็นเจลเป็นเจล
นี่ระวังให้เปิดมานี่นั่งดีๆลูกถ้านี่ให้เปิดมาให้มานั่งดีๆให้เปิดมาให้
อย่างนี้เราต้องยังใช้ช่างแต่งหน้าอยู่ปะคะ
ช่างตกงานนะคะเตรียมตัวนะคะ
โอเคกำลังน่ารัก
แต่วุ้นดูเขียวแล้วดูง่ายเนาะ
เขียนบ่อยถ้าเกิดเราตาสองชั้นแบบนี้เขียนครึ่งหนึ่งของตา ก็ได้
ให้เห็นชั้นตาหน่อย
โอ้ยดิฉันมีตาแล้วฉันดีใจ
ด้วยค่ะ
ไหนดูสิ
ง่ายมาก
เท่ากันไหม หลับตาให้คุณผู้ชมดูนิดนึงหลับตาเท่ากันเก่งเนาะ
ทีนี้พอกรีดสวยไปแล้วเนี่ยนะคะขนตาเด้งแล้วเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมบำรุงด้วยต้องบำรุงผิวนะคะรอบดวงตาให้สดใสด้วยนะคะเพราะว่าใต้ตาบวมหรือว่าคล้ำเป็นหมีแพนด้าเนี่ยต่อให้ติดขนตาเด้งแค่ไหนมันก็ไม่ช่วยเนาะ
วิธีง่ายมากในการลดบวมใต้ดวงตาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอามันฝรั่งค่ะแล้วก็สไลด์เป็นแผ่นบางๆแล้วก็แช่เย็นเอาไว้ให้เย็นจัดๆนะแล้วก็มาปิดตาเนี่ยนะคะ 15-20 นาทีเท่านั้นเสร็จแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ทาครีมบำรุงรอบดวงตาเนี่ยตามปกติจะทำตอนเช้าหรือว่าเป็นก่อนนอนก็ได้เพราะมันฝรั่งเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการลดความบวมหมองคล้ำใต้ดวงตาได้
มีอีกหนึ่งวิธีนะคะง่ายๆเลยนะคะก็เอาสำลีนี่นะคะมาชุบกับนมจืดเย็นๆนะคะวางบนเปลือกตาสัก10 นาทีนะคะแล้วก็เอาออกพักเอาไว้สัก2 นาทีนะคะแล้วก็ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะวิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดตาบวมทำให้ตาสบายตายิ่งตาที่แบบระคายเคืองหรือว่าทะเลาะกับแฟนมาร้องห่มร้องไห้ช่วยได้ค่ะ
เป็นเคล็ดลับบำรุงผิวหน้ากันบ้างใครอยากหน้าใสคะ
อยากค่ะ
ไร้สิวเซียนด้วยนะคะลองสครับหน้าด้วยสูตรนี้กันเลยดีกว่านะคะส่วนผสมไม่ยากเลยแค่ใช้โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะอันนี้นะคะเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผสมกันลงไปนะคะอย่างละช้อนก็สครับหน้านะคะใช่วนเป็นวงกลมเฉพาะยิ่งบริเวณที่มีสิวเซียนเยอะๆเนี่ยยิ่งเน้นเยอะๆละกันจมูกแล้วก็อาจจะแบบตรงแก้มนิดนึงเสร็จแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะแค่นี้ผิวหน้าก็จะเนียนใสนุ่มแล้วนี่ใช้แค่2อย่างเองโยเกิร์ตกับเบกกิ้งโซดา
มาดูสูตรต่อไปนะคะเป็นสูตรสครับขัดผิวใครที่อยากจะผิวเนียนนุ่มผิวเด็กสวยเด้งใสแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยทุกคนเตรียมเบกกิ้งโซดานะคะเอานมสดตาม
นมสด
นมสดตามนั่นแหละ2ช้อนได้เลย เสร็จแล้วก็เป็นน้ำมะนาวหรือว่ามะขามเปียกก็ได้ต่อไปเป็นขมิ้นนะคะผงขมิ้นน้ำผึ้งจุดไหนที่คุณผู้ชมอยากให้ใส อยากให้ดูขาวผ่องเนียนเหมือนผิวเด็กนะใสเด้งเนี่ยก็สามารถที่ไปในจุดนั้นได้เลยคุณผู้ชมสามารถทำแบบนี้
ขาวจริงๆด้วย
ทำแบบนี้บ่อยๆหรือเท่าที่มีเวลาก็สามารถทำได้ก็อย่างนี้เลย
อย่าลืมนะคะทุกอย่างเนี่ยมันมีโอกาสเกิดอาการแพ้ได้อาจจะเป็น1ในแสน1ในล้านก็ได้ใครจะรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเราผิวแบบไหนเราแพ้ง่ายหรือเปล่าเนี่ยทดลองก่อนก็ได้นะคะผสมเล็กน้อยแล้วก็ทาที่ข้อพับก่อนนะ
ดูว่าเราแพ้หรือเปล่า
ใช่แล้ว
คุณผู้ชมคะอยากให้เห็นปากเด็กนิดนึง
สวยจังเลยค่ะ
ทาเองทาเองนี่เล่นทาให้ปะตักมึงเด้ทาให้ปะตักมึง
คุณผู้ชมค่ะอันนี้เราใช้ของเด็กนะคะเด็กสามารถ
ของเด็กของเด็กของเด็ก
เคล็ดลับวันนี้นะคะถือว่าเป็นตัวอย่างเพียงบางส่วนเท่านั้นเองนะคะพวกเราเมียจ๋าก็ยังมีเคล็ดลับความงามดีๆอีกเพียบเลยนะคะยังไงรอติดตามและการเก็บไว้ครั้งต่อๆไปค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะเอาสูตรไปทดลองผลเป็นยังไงดีขนาดไหนนะคะก็อย่าลืมส่งมาบอกใน IG หรือว่าแฟนเพจของเราด้วยหรือว่ามีสูตรดีๆก็มาแชร์กันได้นะคะ
และสาวๆคนไหนนะคะอยากมีเสน่ห์ปลายจวักนะคะมัดใจชายพวกเรามีเมนูง่ายๆแล้วก็อร่อยไม่อ้วนด้วยช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเมียไม่มี